สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพ่อตู้นิจมักเทสค่ะ วันนี้เราจะพามาดูสวนชมสวนแล้วก็มาดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมแรกกันเลยไป ไปดูเขาตัดหญ้ากัน ชึบ โอ้โห มีอย่างจูนะ ไปดูกันจ้า เขาก็ ทำอะไรอยู่คะนี่
ตัดหญ้า
โอ้เครื่องเป็นอะไรเนี่ย
เอ็นมันพับ
อ๋อ ในมะพร้าวเรา อู้มะพร้าวต้นน้อย ไปดูหญ้าปลูกอ้อยกันค่ะ หญ้ามันจะมาใกล้แล้ว ก็เลยกลัว ไหน ทำอะไรอยู่
จะปลูกอ้อยจะสีสามอ้อยนะอ้อยมันบ่เกิด
ไหนดูสิ ปลูกตรงไหนอีก
นี่เด้ยายอ้อยไว้อยู่
มาปลูกให้ดูหน่อยสักหลุม
ก็ยาหลายแต่ละสิปลูกให้เบิ่งจังไดเนาะไปนี่นะ
เอา มาสวนยังคือมาคำแท้
โอ้ยมาสวน กะมีผู้มาเฮ็ดไปถ่ายอยู่เนาะเขาก็ห่อมากินไว้แล้วก็เลยว่าเฮ็ดเมียนเมียนเมียนซานอยู่ก็เลยออกมาซ้อมมึงซื่อๆดอกว่าผลงานสิเป็นไดว่าผู้มาเฮ็ดงานสิมานอนนึงมาเฮ็ดงาน
โอ้ มาคุมงานนะ
เมียนออกมาเบิ่งกันติดตามผลงานน้ำปลูกปะเขือไว้วันสิตายบ่ขึ้นฮอดอำลำอำลำอยู่ตะวันเสาร์ก่อนคุณมาปลูกไว้
เป็นได้บ่เนี่ย
บ่ตายได้ล่ะใครแน่อยู่
ยังไม่
มาส่งข้าวว่านู่นน่ะ <laughs> มาส่งข้าวเที่ยง
เอา เขาเที่ยงกันงูว่ามีของกินเพียบอยู่แล้วล่ะแอบตุนไว้
ใส่กรอกใส่กรอก
ไส้กรอกอีสาน
ก็ได้เห็ดเข็ม50 บาทซื้อเห็ดเข็มไว้มื้ออื่นเจ้าซื้อเห็ดนางฟ้ามาใส่ในไว้ซื้อเห็ดนางฟ้าน้ำยาแทน
เรื่อง
ลูกแปลแล้ว เหมือนน้ำฟาร้านนี่นะรอยาสูบเจ้าซื้อนี่แม่นเพราะจะเอามาลงคนเอารถมาใส่เอาเลยแม่
ร้อนมากเลยยากไก่ทอด
องุ่น ยังวะ องุ่นยังวะ
ไข่ปลาได้เม็ด
เป็นยัง
แก้วเราก็ปรุงเอาแค่แก้วในกระป๋องแก้วมาปรุงมัน เคยกินข้าวเจ้าบ่เอากินสัก ไม่ได้ไปคิดแขนบ่แม่ค้า
เป็นขออยู่
สวน
สวนครับ
มากินข้าวปลาซื้อมื้อนี้ มาคำอยู่มากินข้าวปลาซื้อ เมียนเย็นเมียนจ้านั่นก็แล้วโอ้มื้อนี้หลานเมียนซอยบ่
มาคุมพนักงานเนาะ
ลงพนักงานมาก่อนแล้ว ของเปียกจังเม็ดบ่นี่ฝนตกสาไปกัน
มันจะมาแล้วไม่ยอม
ดีจนบ่ไม่ขี่เลยไปทาน
มันต้องหอย
ต้องหอยไว้
ต้องหอยหอยต้องหอยเลย
กดคลิปแล้วไม่ใช่เหรอ
ช่วย ช่วยไปยัง
ไก่ทอด
ไกลแล้ว
ไก่ทอดไร้กระดูก
ไก่ทอด ไก่ทอดไก่ป๊อบทอดไร้กระดูก
ไม่ใช่เป็นไก่ทอดไร้กระดูกเฉยๆ
ทอดไก่ทอดไร้กระดูกขายดีที่สุดในศรีวิไลได้วิก ได้เบาได้บ่ ได้อันเขาว่าได้นัดละหมื่นกว่า น้ำเขาไปแวะซื้อกับเขาเขาว่าได้หมื่น
อุรานหรือเปล่า
ได้ยวน
ได้กินไหม มันเป็นน้ำผึ้งใส่นะ มันเป็นน้ำผึ้งใส่
ไก่
เอานี่มาไปซื้อลูก
ไก่ยังไงไก่ป๊อปอ่ะ
ไก่ทอดไก่กระดูก
ไม่ไก่ทอดไร้กระดูก
โอ้ไก่ทอดไรกระดูก
อ่ะ
แค่ไปชุดนั้นซื้อได้เหรอ
วันนี้ขายดีขายดีย้ำนัดวันเสาร์เขาว่าเขาขายได้นัดละหมื่น
นี่ไง ตลาดนัด ขายดีสุดในตลาดนัด
อร่อยที่สุด
อืม อืม นุ่ม
กรอบอร่อย
นุ่มกรอบเออ แค่ของเขาเนี่ย นุ่มนุ่มนุ่ม ได้กระดูก
ย่าขนอะไรมาเนี่ย ขนอะไรมาเนี่ย
ต้นอ้อย
อ้อยเอามาปลูกตรงไหนคะ เอามาปลูกตรงไหน
ดูตรงไหนพ่อตู้นี่เสียปลูกใส่น้อเนี่ยวะ
เยอะไหมนี่
เสร็จแล้วพี่แค่สองหอบ
โอ
พี่แค่สอง้มัดนี่ ต้นดอกกระเจียวกันนะ คัดดอกกระเจียวดูดิพี่นะ
ไหน มาดูดอกกระเจียวสิ ดอกกระเจียว ย่าไหนดอกกระเจียวอ่ะ ไหน โอ้ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวเก็บไปทำอะไรกินคะ
ไม่ไปกินตัว
เก็บดอกกระเจียว เอาไปทำกิน รอบสวน ตัดหญ้าอยู่นู่น สุดประมาณนี้ ก็ไปทางระวังตัวนะคะ เราต้องทำอะไรก่อนขั้นแรก
เราต้องขุดก่อนขุดดินก่อน
เอาหลกหญ้าออกก่อนเหรอ
แมน
เราต้องใช้ที่เกี่ยวไหมคะนี่
นี่เด้เฮ็ดอยู่นี่เด้กระจกจับป๊อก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 
โอ้ จกสับปักปัก
โอ้หญ้าขึ้นหลายจ้ะเนาะ
ขุดอีก
ปลูกแล้วปลูกอีกคือบ่เกิดแต่เนาะอ้อย
นี่
รับว่าเขาแล้วอมมันดินเลย เพราะว่ามันหนันยาหลาย
อ่ะ จำลองปลูกให้ดูสักหนึ่งหลุม มันจะไม่กระเด็นใส่หนูใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
ว่าหิน ดู
ต้นบัวเขาแล้วอ่อนแขนแล้วแขนอ่อนแล้ว
จะเห็นไส้เดือนเนี่ยนะ ถ้าสับไปอีกดิ
สิบ่ได้บักกระจกไงมาก่อนซะบ่เนาะ
สามอ้อยบ่
สามอ้อยแล้ว
ใส่ลงไปกี่อันคะนี่หลุมละกี่อัน
หลุมละ3 อัน
โอ้
กูอยากจะเอาดินอยู่ใส่มากบบัดนี้พี่น้อง
นี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้
เพราะว่าหญ้ามันเกิดมาเบิดแล้วมันบ่เกิดน้ำหมูอ้อยบ่เกิดเลยได้มาเฮ็ดใหม่
นี่ เอาหญ้าคุมเยอะบ่นี่ โอเค ถ้ามันเห็นตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะนี่ โอเคไปด้านเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
ยังไม่เสร็จเลยเพราะว่าต้องดูก่อนว่า
โอเคยัง ดกหญ้าออกให้หมดก่อน ไปดูฝั่งนู้นกันก่อนนะคะ อยู่ สับปะรดเขียวได้ที่แล้ว ใบสวย นู่น
ทำอะไรยาย
โอ้ยมาสามอ้อยให้เพิ่นแต่ว่ามีแต่หญ้ามันสิเกิดให้อีกย่อยบ่รอบนี้ก็ได้
เกิด ฝีมืออยู่แล้ว ตัดอะไรก็งามอยู่
ปลูกคนหญ้าไว้นี่แหละเนาะ
ปลูกปัญญาไม่ละ สับปะรด และอ้อย ตัดออกแล้วก็โล่งตาดีอยู่ <laughs> จะมองบ่เกิดที่ละบัดนี้
นี่ละหญ้านี่ละจังไดคือคักคือแน่
หญ้าเป็นเครือนี่
ตัดหญ้าอยากได้บ่
อะ
หญ้าเป็นเครือตัดได้บ่ล่ะ
ได้ ตัดยากแล้วมันเปลืองใบ จะว่า มันคืออันหญ้าอย่างจะว่า นี่แหละมันเผานะ
บ่แม่น
แม่น
บ่แม่น
เป็นหยังสิบ่แม่นมันเผาฮะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
หญ้าก็คือหญ้ามันเผาคือมันเผา
เครือมันเผาได้นี่แหม
บ่แม่น
เออเอา
หญ้าคักๆแล้ว
บ่ ปลูกหลายๆอันรวดเถอะสัก3 อันรวด อ้อย2 เดือน อ้อย2 เดือนสับปะรด2 เดือน บางคนว่าเอาเป็นมันคือนานใหญ่แหละเอา มันก็บ่ได้ เนรมิตเนาะอันบ่เฒ่า มันไม่เหมือนเนรมิตของมันนี่มันต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่า หน่วยเขาปลูกง่ายไงไว้ปานนั้นมันก็ พูดไปดอกเห็นว่ากันนะเนาะคน คำของคน <laughs> บ่เป็นหยัง ว่าการเวลา ได้สำนีพ่อตู้นิดก็ดีใจแล้ว
โอ้นี่เดือนเก่ามัน
ไอ้เก่ามันเกิดบ่
บ่
มันบ่เกิดเนาะ ใส่ไปเลย3 อัน 4 อันก็ว่ากันไป อันนั้นบ่เกิดไม่รู้สาเหตุ แต่ก็บ่เป็นหยัง ตัวนี้โอ้โคตรสวยเลยเนี่ยแถวนี้
ตัดแล้วก็พ่อเบิ่งอยุ่นบ่
หน้าตาของสวนอีกแถวหนึ่ง งาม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  อันนี้เป็น2 เดือนกับกี่วันเนี่ย เฮ้ยวันนี้วันที่อะไร
26 27 27
โอ้ยังไม่ถึง2 เดือนครับ ว่าเราเริ่ม ปลูก มะพร้าวแถวนู้น แสดงว่าเดือนกว่า เพราะว่าเรามาทำสวนนี้วันที่25เสมอเสมอ <laughs> แม่บ่เท่า
เดี๋ยวอยู่
แล้วยัง
บ่ทันแล้วแต่มันเบิดนอบักกล้วยน้อย
อ๋อ
อ้อยก่อน
บ่ของเจ้าอัน
เอาน้ำมากินได้มีน้ำบ่
พูดแล้วนะพูดแล้ว
เดือเอาให้ได้ไหม
เดี๋ยวกินน้ำแล้วเดี๋ยวพาไปต้นหู มะละกอของเรา โอ้ตัดเอาแล้วก็ สะอาดหูสะอาดตาเลยเนาะ
<coughs> สิว่าอาทิตย์ว่าเดี๋ยวนี่ขึ้นอีก
เป็นกระตัดหรือ ไม่ยากหรอก <laughs>
โอ้ยตัวไปถึงดอก
ถึงเอาบักจกขวดเอาเลย
ไหนมือใด นี่
นี่
ที่ตำๆนี่
สองเลย
เออนี่
ถึงบ่
จะปลูกไว้แต่ย้ำใดเท่านี่
โอ้ยปลูกไป ปลูกวันนี้กินวันนี้อันเดียว ดีเด่นไว้ยังเอาเลย
นี่
พี่ตั้งพี่
ดีวะ
อันเดียว โอ้ยยังไงวะ เอาละสองเลย
โอ้มาอยู่สูงๆนี่แต่มันไง
เอาวะ
บ่เอาหาไม่สาวมาไม่เสียบุญเด้อ ไม่สาวมาไปเถียงน้ำที่เถียงกับมีไม่สาวแม่นบ่
เอาบ่
บ่ท่านเอา
เอาไปก่อนบ่
มันยังตัวนี้
นี่ มะพร้าว ข้างนี้เป็นมะพร้าว นี่
กล้วยยังนี่ตู้
กล้วย ปลูกเนื้อเยื่อนั่นนี่
บ่
ต้นน้อย
ว่าแม่นอันหัวมันบ่เนาะ
ๆบ่หัวละพุ่น หัวแถวพุ่น หัวแถวพุ่น มีมะพร้าว
เพราะว่าจักปีก็ได้กินหมากนี่
2 ปี
โอ้ย
อ๋อ
นี่แม่นว่าล่ะ
อีก2 เดือนแล้ว
โลกหญ้าออกไหนนี่หญ้าก่อนนี่ นี่ละโลกขึ้นบ่
ไม่เอานะ
โอ้ยไปแก่มันมันสิตาย
บ่ตาย แกเราเกลือใส่ให้เราอ่ะ เกลือห้อยนี่เอาที่ใส่ห้อย ซอยเหลือมัน ถ้ามันหุ่มอยู่นี่มันก็จะหุ่มอยู่นี่แหละ บดโดน ก็แกะซอยมัน
โอ้ยเจ็บตา
ตะไคร้ก็ได้เลยดิ
40กว่าแล้วที่กูปลูกไว้นี่อยู่เฮียนอีกก็20 30พุ่นเด้
ใบกะเพรา
อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่เฮียนก็ได้
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ
เติบ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พ่อตู้นิจเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อตู้นิจให้คลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย